สวัสดีครับ ชมพระคงลำพูน เนื้อ จะออกดำดำอมน้ำตาลนิดนึงครับ อันนี้พระองค์นี้จะ ลักษณะอยู่ในไหนะครับ ในไหคาบไหครับ ดูคาบไหอยู่ตามใบโพนะครับ พระองค์นี้ พิมพ์ทุกอย่างสวยงามครับ นี่ผมถ่ายด้วยกล้องเดี๋ยวใช้แสงครับ เดี๋ยวครับโอเคครับ มันจะเดี๋ยวนะฮะตั้งกล้องดีๆนะฮะขอโทษนะครับ แสงมันจะไม่ให้เท่าไหร่ ใช้มุมมืดนิดนึงนะ ครับ ขอโทษด้วยนะแต่แสงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไอ้พระคงองค์นี้ครับ จัดว่าสภาพเดิมๆเป็นราคาเป็นพระที่สวยที่สุดแล้วครับ พระที่สวยงามมาก นี่ครับเห็นไหมมีตาด้วยฮะ ครับดูคาบในซอกครับคาบในซอกคาบนี้ลักษณะน้ำจะเข้าไปในไหนะครับ มีดินด้วย พานี้ก็ได้ล้างคราบโคลนออกหมดแล้วครับ สภาพสวยครับ ดูเม็ดบัวเม็ดอะไรต่างๆ เม็ดตุ่มเม็ดอะไรครับ ชัดเจนเส้น ท่านให้ดูเส้นครับ เส้นครับเส้นด้านซ้ายด้านขวา ใบโพธิ์ต่างๆครับ นี่ครับ ถ่ายสวยนะครับ องค์นี้เดี๋ยวจะพลิกให้ดูครับ อันนี้ของ จังหวัดลำพูนนะครับ เป็นพระกุสมัย พระแม่จามเทวีสร้างครับ พระพวกนี้จะเป็นพระอันดับหนึ่ง จะเหนือพูดถึงว่า ถ้าจะเทียบกับพระรอดแล้ว พระกงเนี่ยห้อยเดียวๆจะเด่นกว่าพระรอดครับ เพราะพระรอดถ้าห้อยองค์เดียวเนี่ยไม่เด่นครับ สู้พระคงไม่ได้ครับ พระคงนี่ ห้อยองค์เดียวเด่นๆนี่ ถือว่าสุดยอดหมดพุทธคุณทุกด้านครับ ดีหมดทุกอย่าง ครับ ดูบางทีภาพมันก็ชัดเบลอๆหน่อย เป็นไงครับ คาบกูในไหนะ ถ้าผู้ไหนคนไหนที่เป็นเจ้าของก็อย่าไปล้างนะครับ เพราะว่าคาบนี้มันเป็นคาบเดิมๆครับเรียกว่าอะไร เป็นคาบที่มี ราคาค่อนข้างที่มันดีครับ คล้ายๆกับว่าไม่ทำให้ผ้าเสียครับ อันนี้สวยมากครับ เนื้ออย่างนี้หายากครับ มันมีเนื้อดำเนื้ออมแดงมีหลายเนื้อครับ เนื้ออมเขียว พระคงครับมีหลายแบบ ดำก็มีดำ มีอยู่ฮะยังไม่ได้ถ่ายชม ครับเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวจะพลิกค่อยๆพลิกให้ดู ครับเห็นเนื้อเม็ดแร่หน่อยครับเม็ดแร่ ดินจะไม่ละเอียดเท่าเหมือนกับนางพญาและพระรอดหรอกครับ กับซุ้มกอดินจะละเอียดกว่า พระคงในดินจะหยาบกว่าครับ ครับ จะไปเทียบ สามวัดนั้นไม่ได้ครับ เพราะว่า คือดินคนละที่ครับ เห็นไหมสวยครับ ด้านหลังธรรมชาติมากเลย พระคงองค์นี้นี่ มีก็ เซียนก็บอกส่งเข้าประกวด ชิงรางวัลที่งานใหญ่ที่กรุงเทพแต่ยังไม่ได้ส่งเข้าประกวดครับ ครับ สวยนะครับโอเคครับ ถ่ายชมพอได้เห็นพออะไรครับมีหลายองค์อยู่ครับเดี๋ยวจะโชว์ทีละองค์ทีละองค์ แต่คนละสีนะครับถ้าชอบองค์ไหนก็ โทรมาถามตามเบอร์ข้างล่างครับ ชุมแพเบญจภาคีครับ มีเบอร์ข้างล่างครับ โทรติดต่อมาครับ สวัสดีครับ